น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะ พี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้นี่ค่ะ เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะสิเฮ็ดตำบักหุ่งค่ะตำบักหุ่งแบบบ้านๆเฮาใส่ปูดองปูนาที่แม่น้องวุ้นดองเนาะค่ะเนาะคลิปปูดองก็ออกไปได้มื้อหนึ่งหรือสองมื้อนี่แหละค่ะพี่น้องจ้าปูกับดองนี่เป็นเรียบร้อยแล้วค่ะกะสิมาตำบักหุ่งใส่ปูดองหน้าเฮาเลยเนาะค่ะเนาะกะสิมีเส้นบักหุ่งค่ะแม่น้องวุ้นหั่นถั่วฝักยาวใส่น้ำสองสามฝักเด้อค่ะเด้อพริกกระเทียมมะกอกมะนาวมะเขือเทศเป็นมะเขือเทศพ่วงเด้อค่ะมะเขือเขี้ยบ้านเฮาค่ะพี่น้องจ๋าปูดองค่ะเป็นแล้วค่ะจำดองมันมันเบิ่งเนี่ย พี่น้องอ่างปูดองกันนี่ค่ะ รีวิวในคลิปนี้เลยเนาะค่ะเนาะมันดีขนาดค่ะปูดอง เป็นเรียบร้อยแล้วเมนูมื้อนี้ก็สิเฮ็ดส้มตำเนาะค่ะเนาะหรือว่าตำบักหุ่งแบบบ้านๆจ้าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยค่ะ มาค่ะลงมือตำกันเลยใส่พริกกระเทียมลงไปจ้ะ ตามด้วยเกลือค่ะนิดเดียวกันพริกกระเด็นค่ะตำ นี่ค่ะ พริกกระเทียมแหลกแล้วก็ปรุงเลยค่ะพี่น้องจ้า มะนาวค่ะ มะกอก สุกแล้วด้วยจ้ะมะกอกกับมาตะบานเฮาบีบเลยค่ะนี่ ตามด้วยมะเขือเทศ มะเขือเทศอันนี้เฮาเอาลงแล้วเฮาเอาสากเน้นให้มันแตกก็ได้ค่ะบ่ต้องใส่มีดนี่ค่ะ เอาลงแล้วก็ใช้สากบี้แบบนี้มันก็แตกแล้วค่ะมันเป็นมะเขือเทศเปลือกบางเนาะค่ะเนาะ หอมหอมมะกอกพี่น้อง เอาสากบี้มะเขือเทศแตกแล้วก็ปรุงเลยค่ะ ชูรสจ้ะ น้ำตาลนิดนึงค่ะ แล้วก็ น้ำปลาร้าจ้ะหอมหอมพี่น้อง หอมมะกอกนี่ นี่ค่ะ น้ำปลาค่ะ ยั่วให้เคียงเข้ากันพี่น้อง แม่นวุ้นยังบ่ทันได้เอาปูดองใส่เด้อค่ะเด้อเฮาสิใส่บัดไอ้ บัดเฮาใส่เส้นลงไปตำแล้วเนาะดองปูมันจังสิบ่แตกค่ะนี่ นี่หอมหลายให้เบิ่งค่ะ นี่ ตำแบบบ้านๆเลยพี่น้องหอมมะกอกหลายเอาเส้นลงเลยค่ะบัดนี้ มาค่ะ ตำเครื่องแล้วก็เส้นลงเลยจ้ะ เส้นลงแล้วก็ยั่วให้เข้ากันพี่น้องมือในจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ อือเป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง นี่ค่ะแล้วเราก็ใส่ปูนาปูดองของเราค่ะแกะลงเลยมันดีดีพี่น้องมื้อนี้ ก็สิใส่หลายไปจ้ำดองมันค่ะ แล้วก็น้ำมันด้วยนิดนึงค่ะ ยั่วอีกค่ะพี่น้องเรียบร้อยไปค่ะวันนี้เตรียมถาดมาตักขึ้นเสิร์ฟกันเลยค่ะ พี่น้องจ๋าก็แซ่บให้ หอมค่ะให้ เบิ้งพี่น้อง นี่ ไปค่ะบัดนี้ครัวใส่ถาดเสิร์ฟกันเลยจ้า นี่ค่ะเตรียมถาดมาเดี๋ยวเทเลยค่ะบัดนี้ตำปูปลาร้าตำบักหุ่งแบบบ้านๆจ้า เทเลยจ้ะ นี่ โอ้ยพี่น้องเลย มีไข่ส้มตำมีไข่ นี่จ้าพี่น้องจ้าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะสำหรับตำบักหุ่งแบบบ้านๆปูดองดองเองเด้อค่ะเด้ออย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมาคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นกะแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมมาได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ในหน้าคลิปหน้าค่ะขอบคุณหลายๆจ้า